โยโยโยบ่าย2โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับมาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตี 2:30ฟุตบอลลาลีกาสเปนครับแล้วโอเบโดจะเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนารองจ่าฝูงนะครับโอเบโดทีมน้องใหม่มี 3 แต้มจากการชนะ 1 แพ้ 4 เกมล่าสุดบุกแพ้เอลเช่มา 0-1 นะครับเวลโก้พานวิชกุนซือหมดสิทธิ์ใช้งานเฟเดริโกวีนัสกองหน้าที่ติดโทษแบนนะครับไปโดนใบแดงจากเกมล่าสุด ตัวหลักก็มีดาบิดคาโมคุมเกมรับตรงกลางเนี่ยไซเอ็มฮัสซานมีตัวเก่าอย่างซันติกาซอล่านะครับแต่ว่าก็น่าจะอยู่ที่มานั่งสำรองก่อนนะครับ แล้วก็3นารุกก็มีลูก้าอีลิชโยซิปเบรคาโลหน้าเป้าเป็นโซโลมอนลอนดอนกองหน้าเวเนซุเอลานะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับบาร์เซโลนามี 13 แต้มจากการชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเกตาเฟ่มา 3-0 นะครับฮันซี่ฟลิกยังไม่มีลามินยามาลนะครับตัวหลักๆก็คูบาซี่กับเอาง่ายๆว่าคุมเกมรับได้นะครับหรือแม้กระทั่งคริสเตนเซนก็ได้นะครับตรงกลางเนี่ยเฟงกี้เดยองเปดรีดานี่โอโมแนวรุกเนี่ยเฟรานตอเรสนัดที่แล้วยิง 2 ลูกราฟินยาโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้หรือแม้กระทั่งมาคัตแรดฟอร์ดที่นัดที่แล้วนี่ไปโดน drop ไม่ได้เป็นตัวจริงเพราะว่าแม่ไปโดนวินัยเรื่องของการมาสายนะครับแล้วลงครึ่งหลังเดี๋ยวต้องดูว่าคืนนี้จะได้ลงตัวจริงหรือเปล่าเจอกันล่าสุดต้องย้อนไป 2001 หรือว่า 24 ปีก่อนนะครับเพราะว่า เรอัลโอเบโดเนี่ยตกชั้นไปนานครับปรากฏว่าตอนนั้นนี่บาร์ซ่าบุกชนะ 3-2 แต่ว่าโอเบโดก็บุกชนะ 1-0 คู่นี้ก่อนเกมบาร์เซโลนาบุกมาเป็นต่อเยอะนะครับบาร์เซโลนาเนี่ยต้องทำแต้มไล่มาดริดต่อไปนะครับดูแล้วเนี่ยแม้ว่าจะเล่นในบ้านโอเบโดแต่ว่า 5 นัดที่ผ่านมาทำให้เห็นว่ากองหลังแย่มากนะครับ 5 นัดแพ้ไปถึง 4 แล้วบาร์เซโลนาเกมรุกตอนนี้กำลังจัดจ้านยิงได้ทุกคนนะครับดูแล้วประตูแรกมาไวน่าจะไหลครับบาร์เซโลนาจะบุกมายิงขาดถึง 2 ลูกเป็นอย่างน้อยให้เชียร์บาร์เซโลนาเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย